สวัสดีครับผมรัตพงศ์เกษตรพิทักษ์โลกวันนี้เราอยู่ในทักกลางเลยครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาติดกับสระบ,บุรีบ้านเราเลยนะฮะมาพบก,กับเกษตรกรท,กรรที่มีประสบการณ์การใช้โฟทีถึง2รุ่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาแนะนําตัวกันเลยสวัสดีครับคุณพ่อครับคุณพ่อแนะนําตัวเองนิดน,นึงครับรอ,อ,อ,อแจ้งสว่างครับพอลอเนาะอ่าแจ้งสว่างเอ่อมีประสบการณ์การใช้โฟทีนะครับของเรานะครับแล้วก็ได้ฉีดพ่นนาข้าวนะครับ ไปรอบที่แล้วทราบว่า20ไร่ได้19ตัน19ตันเนาะ19เปลียน19เปลียนเวลียนกับตันเท่ากันนะครับท่านผู้ชมโอเคอ่าเพราะรอแล้วก็ได้ลดได้ลดการใช้ปุ๋ยลงบ้างนะครับแต่ว่าอ่าแต่รอบนี้ลดขึ้นนึงเลยอ่าฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับรุ่นนี้สามครั้งสามครั้งอ่าเพราะรอช่วยบอกหน่อยว่าสิ่งที่ได้จากการฉีดพ่นเป็นอย่างไรบ้างก็เยี้มใบตั้ง ต้นไม่ล้มเลยต้นแข็งต้นแข็งเขียวใบตั้งต้นไม่ล้มอ่าอันนี้ข้าวใกล้ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเนาะอีกสักประมาณกี่วันเดือนหนึ่งประมาณเดือนกว่าเดือนหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะได้เกี่ยวเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับว่าแปลงนี้ของคุณพ่อรอเนี่ยยี่สิบไร่จะได้สักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆเขียวใบตั้งรวงสวยนะครับอ่าเม็ดแตงนะอันนี้คุณแม่บอกเองนะคุณแม่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละ เพราะว่าทั้ง2ท่านนี้ทานานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝากครับว่าข้าวกําลังออกรวงนะครับกาลังสะสมแป้งนะครับกำลังเป็นเม็ดเป็นอย่างไรนะครับของแปลงนี้เนาะนะครับแล้วก็มีความมั่นใจในการใช้โฟทีอาฉีดเองไหมฉีดเองนะครับใส่หน้ากากไหมไม่ใต่เพราะว่ามันปลอดสารพิษนะครับโฟทีของเราโอเคเดี๋ยวเราจะติตามชมดูครับเดี๋ยวเก็บภาพไปฝากด้วยครับว่า ข้าวนะครับใบตั้งเขียวสวยรวงเยอะๆหนาๆนนนแบบนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนเกี่ยวกีกทีหนึง่งโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อรอมากสวัสดีครับ